สวัสดีครับผมอยู่กอล์ฟอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ใครหา Auto โฟร์ wheel อยู่เข้าแล้วนะครับผมกับตัวตัวคันนี้นะครับผม Toyota Vigo นะครับผมคันนี้เป็นรถปี ศูนย์ห้าจุดศูนย์หก เครื่อง สามพัน ดีเซล Auto โฟร์ wheel นะครับผมคันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับผมยางปี ยี่สิบสาม ภาษี หกเก้า น็อตไม่ขยับนะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดที่เหลือจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็พาชมกันครับผมไปกัน มาเริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับผมคันนี้หน้าเดิมๆเลยนะครับผมไฟหน้ามีไฟเลี้ยวในตัวมาเพราะว่าไฟตัดหมอกแล้วนะครับผมป้ายทะเบียนคันนี้นะครับผมได้เป็นสถเก้าสามหนึ่งศูนย์กรุงเทพครับผม ในส่วนของล้อนะครับผมคันนี้เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับผมขอบ สิบห้า มาเพราะว่ายางดันลอปนะครับผมปี ยี่สิบสาม ดอกยางเหลือๆใช้งานกันไปได้ยาวๆครับผม ต่อมานะครับผมจะพาชมสีรอบตัวรถกันเหมือนเดิมนะครับผมสีรอบตัวรถนะครับผมสีดำเดิมสวยๆเลยนะฮะ สีสันผิวพรรณสวยมากนะครับผม รถปีขนาดนี้สีขนาดนี้ สุดในรุ่นครับผม ก่อนที่จะไปภายในนะครับผมเดี๋ยวแวะชมตัว liner กันสักนิดนึงนะครับผม liner คันนี้นะครับผมอ่ะแวะชมซับในก่อนซับในเดิมนะครับผมฝาท้ายเดิม เดิมนะครับผม liner สวยๆครับผมช่วงล่าง อ่ามีตกแต่งโช้คมาแล้วนะครับผมช่วงล่างนะครับผมไม่ติดสนิมแล้วก็ไม่ติดแดงนะครับผม สีฝั่งซ้ายตัวรถ เดี๋ยวแวะชมหลังคากันครับผม เป็นไงฮะ คนดูแลรถดีก็จะประมาณนี้นะครับผม รถ ยี่สิบ ปีได้สีสวยประมาณนี้เลยครับผมในส่วนภายในนะครับผมคันนี้เป็นภายในสีครีมสีเบจนะครับผมตัดด้วยลายไม้นะครับผมหล่อหรูดูแพงนะฮะเบาะนะครับผมเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับผมสภาพไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับผมพี่ๆดูนะฮะรถ ยี่สิบ ปีดูแลเบาะเดิมได้ขนาดนี้นะฮะ อ่าต่อไปเดี๋ยวทำการตารถให้ดูกันนะครับผม อ่าชิงเดียวติดนะครับผม อ่ามาดูที่ไมค์คันนี้นะผมอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมพวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัยเดิมนะครับผมมี Airbag เอ บี เอส ให้นะครับผมครบ คอนโซลกลางนะครับผมไอคอนโซลหน้านะครับผมสวยๆเลยฉ่ำๆเลยไม่มีริ้วรอยอะไรเลย สวยจริงๆฮะ ตัววิทยุนะครับผมวิทยุเดิมโรงงานใช้งานได้ปกติหมุนปกติแล้วจะพังกันไปหมดแล้วนะแต่ดูดิ คันนี้นะครับผมหมุนอะไรแบบติดๆหนึ่งเออเป็นไง โอ้โหใช้งานได้ปกตินะครับผม ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ แล้วก็ตัวแอร์นะครับผมเป็นแอร์มือหมุนนะครับผมเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ four wheel อยู่ตรงนี้นะครับผมไฮไลท์คันนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่า สวยๆเลยคอนโซลกลางสวยๆเลยเก๊กลางก็สวยๆเช่นเดียวกันนะครับผมไร้ริ้วรอยเลย ส่วนเบาะแถวสองนะครับผมก็เช่นเดียวกับแถวแรกเลยนะครับผมเป็นโทนสีเบจตัดด้วยลายไม้นะครับผมสภาพเบาะก็สวยๆเลย ไม่มีขาดแล้วก็ไม่มีฉีกนะครับผมภายในสะอาดสะอ้านนะครับผม ต่อมาเป็นส่วนห้องเครื่องนะครับผมคันนี้ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับผมเดิมทุกจุดเลยนะฮะ ฝาหน้านะครับผมฝาหน้าเดิม น็อตไม่เคยขยับนะครับผม ซับในเดิมครับผม ฝาหน้าเดิมครับผม ไม่เคยไลท์ไม่เคยทำสีนะครับ เพจเดิม จุดนะครับผมชักไม้ดูมีไอไหม ไม่มีนะครับผม ก็จบลงแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว Vigo Auto โฟร์ คันนี้นะครับผมราคาเจ้าตัวคันนี้ผมก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมบอกเลยว่าราคานี้ราคาดีมากนะครับผมราคาถูกสำหรับต้นตรงตลาดแถมยังได้เป็นตัว Auto โฟร์ น็อตไม่ขยับรถพร้อมใช้ยางใหม่ภาษีต่อแล้วเรียบร้อยนะครับผม คันนี้นะครับผมสามารถมาดูรถตัวจริงที่ซอยสวนสยามซอย สิบหก นะครับผมหรือติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด สาม หรือไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ